มาจ้า กะเพราในสวนแหม่มการ์เด้นจ้า ขายถูกๆนะจ๊ะ ไม่มีสารเคมีเลยปลูกกับมือเก็บกับมือเลยจ้า
โอ้เมา
แหม่มการ์เด้น
เมาหมดเลย
เหมาเลย
เอาเอาเอา
เท่าไหร่เท่าไหร่คะ
ได้ได้ได้ไหนๆก็เหมาสี่ร้อยห้าสิบ
เอาอืม
โอ๊ย
นี่ก็เห็นว่าเป็นคนกันเองเลยลดให้นะหมวยนะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยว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 เจ๊คะ
จะเดี๋ยวอะไรล่ะ
กระเพราของเจ๊สี่ร้อยห้าสิบ
อ้าว
มันแพงไปไหมเจ๊ครึ่งพันแล้ว
นี่ไม่ได้ตาไม่ได้ดูหูไม่ได้ฟังเลยค่าแก๊สก็ขึ้นค่าทางด่วนก็ขึ้นแกจะให้ฉันขายกะเพรากำละเห็บหอยได้ยังไงล่ะ
ทำไมอ่ะ เจ๊ปลูกหลังบ้านเก็บกับมือปลูกกับมือเจ๊ใช้ค่าทางด่วนค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรของเจ๊ตรงไหนคะค่า
ใช่
อ้าว
เกินค่าแก๊ส ใช่ไหมคะเจ๊
ก็ฉันก็ต้องขึ้นทางด่วนไป แล้วก็ลงมา
ไม่ได้คุณผู้ชมเจ๊ขี้โกงอีกแล้วเห็นไหมคะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราตามเจ๊แหวกไปดูการปลูกผักแบบลดต้นทุนนั่นคือการปลูกบนต้นกล้วย
แล้วก็มาขาย ฮ่า
จริงๆอยู่แถวๆ
แกจะปลูกกินเองอย่างนี้เออไปเลยจะได้รู้คุณค่ามัน
ถูกต้องอยู่บางเลนนครปฐมค่ะปลูกยังไงลองไปดูเลย
เชอะ
ขึ้นชื่อว่ากล้วยเนี่ยแหวกรู้มานานแล้วล่ะค่ะว่าประโยชน์นั้นเหลือหลาย แต่ใครจะรู้ล่ะค่ะว่าอีกหนึ่งคุณประโยชน์ของกล้วยที่คาดไม่ถึงเลยก็คือ เอาไว้ปลูกผักได้แน่ๆชาวบ้านชาวเกษตรเนี่ยเขาเรียกวิธีการนี้ว่าการปลูกผักบนต้นกล้วยค่ะ ปลูกกันคาต้นแบบนี้เลยนะคะอืมมันจะทำได้จริงแล้วมันจะขึ้นจริง ๆ หรือไม่แหวกแล้วสงสัยสงสัย
อ่าจริงๆแล้วอ่าเราสามารถปลูกได้เพราะว่ากล้วยเนี่ย นะเป็นพืชที่อวบน้ำถ้าหลักเราตัดเครือกล้วยแล้วเนี่ย กล้วยจะใช้เวลาสลายตัวคือเน่าล้มลงไปเนี่ยประมาณสองเดือนในช่วงช่วงนี้เวลาย่อยสลายมันก็จะมีธาตุอาหารที่พืชสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ฉะนั้นการปลูก ผักบนต้นกล้วยก็คือการใช้ประโยชน์ต้นกล้วยจน นาทีสุดท้ายแทนที่เราตัดทิ้งไปเราก็สามารถที่จะเอาปลูกผักได้สักรุ่นหนึ่งนะครับ
นี่คืออาจารย์ชาตรีอาจารย์สอนวิชาเกษตรโรงเรียนสถาพรวิทยาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะที่เขาบอกกับเราว่าภูมิปัญญาการปลูกผักบนต้นกล้วยนี้แท้จริงแล้วเป็นของชาวเวียดนามค่ะเขาทำกันมาแต่ดั้งเดิมแล้วนะคะแล้วก็ได้นำมาปรับใช้กับบ้านเราส่วนวิธีการปลูกนั้นไม่ยากเลยละค่ะแต่ว่าต้องเพาะเมล็ดให้เป็นต้นกล้าซะก่อนค่ะ
เมล็ดผักนะครับที่สำคัญคือต้องเป็นผักที่อายุสั้นเช่นพวกผักสลัดผักกาดหอมนะครับหรือว่าพวกกวางตุ้ง
หลังจากใช้เวลาเพาะเมล็ดกว่า สิบห้า วัน จนได้ต้นกล้าผักต่างๆแล้วก็สามารถนำไปปลูกบนต้นกล้วยได้เลยแต่ว่าก่อนที่จะนำไปปลูกนั้นจะต้องตัดเอากล้วยที่โตเต็มที่เอาไปกินซะก่อนนะคะเพราะว่าถ้าปลูกในช่วงที่ยังมีกล้วยอยู่นั้นเขาก็จะไปแย่งสารอาหารกันค่ะเพราะฉะนั้นต้องตัดกล้วยออกก่อนใบกล้วยเนี่ยก็ปล่อยไว้ให้ร่มเงาจากนั้นก็เจาะรูตรงลำต้นให้ลึกพอประมาณค่ะ
ก็เจาะเจาะลึกประมาณ สองถึงสาม นิ้วครับแต่เรากาบกล้วยไว้หนึ่งกาบอันนี้ต้องเอาไว้ ต้นกล้ามาเราก็เอาออกจากกระบะเพาะนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ที่กาบกล้วยที่เราเห็นเนี่ยมีประโยชน์ฮะ เราต้องล็อกไว้เสร็จแล้วเราก็ใช้ นี่ฮะ ตัวล็อกลวดนะฮะล็อกไว้ ปุ๊บอันนี้ได้ละหนึ่งต้นต้นเดียวต้นนี้จะได้ประมาณ ประมาณก้าผักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครับ
เป็นไงล่ะคะ ง่ายนิดเดียว ปลูกให้ทั่วทั้งต้นเลย ที่สำคัญเนี่ยต้องหมั่นรดน้ำให้ชุ่มฉ่ำทุกเช้าเย็น หรือจะใช้ปุ๋ยชีวภาพรดช่วยด้วยอีกแรงก็ได้ แล้วก็รอประมาณเดือนกว่าๆค่ะ ต้นกล้าน้อยๆ ก็จะค่อยๆ เติบโตจนเต็มต้นกล้วย จนกลายเป็นผักพร้อมกินกรอบๆแล้วล่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งภูมิปัญญาเด็ดที่ไม่ใช่ของใครที่ไหน เป็นของอาจารย์ชาตรีที่ท่านคิดขึ้นเองค่ะ แถมปลูกเองอย่างจริงจังด้วย นั่นก็คือไอเดียหนึ่งหลุมหนึ่งเมนูอันแน่สงสัยละสิว่าเป็นอะไรไปถามอาจารย์เลยค่ะ
เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหลุมหนึ่งเมนูนะครับเป็นการปลูกผักในพื้นที่จำกัด ไอไอเดียที่เราคิดตัวนี้คือเรามองว่า อ่าผมไปตลาดนัด ก็เห็นเห็นผู้ปกครองเด็กเห็นชาวบ้านเนี่ยทั้งที่มีที่ แต่ว่าต้องไปซื้อเครื่องต้มยำเครื่องแกงต้มเครื่องอะไรกันทำไมทำไมไม่ปลูกเองในหนึ่งตารางเมตรเนี่ย
อาจารย์บอกว่าถ้าบ้านไหนมีพื้นที่แค่หนึ่งตารางเมตรเนี่ยทำได้แล้วค่ะ อยากจะกินต้มยำสักหม้อหนึ่งก็ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อที่ตลาดให้เหนื่อยค่ะ เด็ดเอาที่บ้านได้เลย หรืออยากจะกินเมนูไหนแค่เพียงรู้ว่าแต่ละเมนูมีส่วนประกอบอะไร ก็ปลูกสิ่งนั้นรวมกันได้ในหนึ่งตารางเมตร
อันนี้ก็จะเห็นเป็นเมนูลาบนะเมนูลาบก็จะมีที่เขาทำลาบกันก็ มีโหระพา จะเห็นว่างามเลยโหระพา มีพริก มีผักชีฝรั่งนะมีสะระแหน่ มีต้นหอมกำลังขึ้น นะฮะแล้วก็ถั่วฝักยาวแก้ม นะอ้าวนี่เมนูแกงส้มนะแกงส้มก็มีหัวไชเท้า มีพริกนะมีพริกแล้วก็มีมะละกอมีถั่วฝักยาวอย่างเมนูส้มตำก็มีมะละกอ มีถั่วฝักยาวนะแต่ที่สำคัญนะครับ สำคัญถั่วฝักยาวของเราเนี่ยนะฮะปลอดสารพิษนะเนี่ย เนี่ยทุกอย่างปลอดสารพิษเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ ฮะ
แหวกและชอบชอบชอบไอเดียนี้ค่ะ นอกจากจะไม่ต้องเสียกระตังแล้วเนี่ย ยังเอาไปทำกินได้แบบปลอดภัยไร้เคมี
สิเอาสิ
ไอเดียเก๋
จริงๆ เนื่องจากว่าอาจารย์ชาตรีเองเนี่ยแกเคยเป็นมะเร็ง
ๆหืม
แกก็เลยอ่ะมาหันมาปลูกผักกินเองดีกว่า ก็คือดูแลสุขภาพร่างกาย
อืมค่ะ
ก็จากเคยกินเนื้อสัตว์ก็หยุดกิน แกบอกว่าเนื่องจากว่าสัตว์ที่เราไปซื้อเนี่ยก็เลี้ยงด้วยอาหารที่เต็มไปด้วยสารเคมี แล้วก็การเร่งสีเร่งโตเร่งหัววุ้นฮอร์โมนอะไรอย่าง
อืมอืม
จ้ะ
เงี้ยก็เลยแกก็เลยจัดการเอาใหม่ปรับชีวิตใหม่ ผักเองก็เหมือนกันกินสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ปลอดภัย ก็เลยจัดปลูกเองที่บ้านเลยจัดเป็นเมนูไปแต่ละเมนูและด้วยไหมอาจารย์เด็ดผักปุ๊บกินได้เลย
อืม อืม กินเลยอาจารย์เป็นคนที่น่ารักมากนะคะสอนเด็กๆปลูกผักด้วยพอปลูกได้ปุ๊บเนี่ยเขาเอาไปขายรายได้ก็เป็นของน้องๆนั่นแหละค่ะเอา
อืม อืม
เออ
เป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะไปปลูกที่บ้านหรือว่าอยากจะอุดหนุนก็ลองโทรศัพท์ไปถามอาจารย์กันได้นะคะอาจารย์สอนอยู่ที่โรงเรียนสถาพรวิทยาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
อืม
เออ
อืมอยู่ใกล้แค่นี้เองด้วยนะคะ
จ้ะ
อ่ะจากผักแล้วช่วงหน้าค่ะ เราจะพาไปหาอะไรที่เหมาะกับเศรษฐกิจช่วงนี้จริง ๆ เลยนะคะ จะเป็นตลาดไหนพักสักครู่เดียวค่ะ